มาแพ็ค iPad Air ห้า สีชมพูกันค่ะ นานๆทีจะได้แพ็ค Air ห้า สีชมพูนะคะ ออเดอร์นี้ลูกค้าฝากติดฟิล์มแล้วก็ให้วายถ่ายคลิปลง TikTok ด้วยนะค่ะ
มา
มาแกะกล่องดูตัวเครื่องกัน สีชมพูก็น่ารักเหมือนกันนะคะ เหมาะกับสาวหวานมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหา
สำ
iPad ไปใช้สักเครื่องอยากได้รุ่นที่สเปคดีๆนะคะวายแนะนำให้จัดเป็นตัว Air ห้า ไปเลยค่ะ สเปคน้องเทียบเท่ากับตัว
ค่ะ
iPad Pro เลยนะคะ อาจจะมีต่างกันอยู่นิดหน่อยแต่รวมๆแล้วถือว่าใช้ได้ค่ะ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่า
ค่ะ
iPad Pro ด้วยนะคะ ประหยัดไปได้หลายบาทมากๆเลยลูกค้าท่านนี้ผ่อนไปใช้ไปกับร้านวายนะคะ
ลูก
ยอดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ของไปใช้แล้วแล้วลูกค้าก็
แล้ว
request ของแถมมาด้วยนะคะ ขอเป็นโทนสีชมพู ลูกค้าอยากได้โทนสีไหนสามารถแจ้งวายได้เลยนะคะ ไม่เป็นการรบกวนแต่ว่ายินดีมากๆเลยค่ะวายชอบจัดเซตให้ลูกค้ามากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ยิ่งเป็นสีสันสดใสเนี่ยยิ่งชอบค่ะ หยิบของแถมเพลินมาก จะบอกว่าตัวแก้วน้ำที่ต้นคลิปนะคะ
จะ
ยัดใส่กล่องไม่ได้วายเลยแถมเป็นเคสอะแดปเตอร์ให้ลูกค้าไปเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ สีชมพูเหมือนกันท้ายด้วยถุงช็อปค่ะ
ตบ
ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการใช้ถุงช็อปสามารถแจ้งวายมาได้เลยนะคะ ซื้อร้านวายคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเหมือนเดินออกช็อปมาด้วยตัวเองเลยค่ะ
คะ